เราไม่มีหน้าที่ ไปตัดสินผู้อื่นว่า เขาทำถูกหรือไม่ถูกต้อง หากเราตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับเขา เราก็อาจจะทำเหมือนเขา หรือทำยิ่งกว่าเขาก็ได้ บางครั้ง สิ่งที่เขาทำ ก็เกิดจากกรรมเก่า ที่เขาไม่รู้ว่าเป็นสิ่งไม่ดี เป็นสิ่งที่ทำให้ไปสู่อบายภูมิ ถ้าเรารู้ว่า สิ่งที่เขาทำนั้นไม่ดีแล้วยังคิดไปแก้แค้น เรานั่นแหละ ที่เลวกว่าเขา
ถ้าอย่างนั้น เราก็มีหน้าที่เพียงอดทนต่อคนที่ทำชั่วกับเราเท่านั้นเหรอคะ
ไม่ต้องไปสนใจจริยาของคนอื่น อย่าใส่ใจในวาจา ทั้งนินทาและสรรเสริญ ถ้าเราดี ใครจะใส่ร้ายยังไง มันก็ไม่ชั่ว แต่ถ้าเราเลว ใครจะสรรเสริญยังไง มันก็ไม่ได้เป็นคนดีขึ้นมาเช่นกัน เฝ้าดูแต่จิตใจของตัวเอง ไม่ให้หลงไหลไปกับกิเลสตัณหาก็เป็นพอ